ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ระบบ jujuplaza.com นะครับ ระบบที่จะช่วยให้คุณสามารถสร้างรายได้ผ่านออนไลน์จากที่บ้านของคุณเองนะครับ เริ่มต้นสร้างรายได้นะ250 บาทนะครับ ต่อ 1 คำสั่ง 1 แฟรนไชส์ที่คุณขยายได้นะครับ ถ้าสรุปว่าวันหนึ่งคุณทำได้ 10 แฟรนไชส์คุณได้แล้ว 2,500 บาทนะครับ 10 วันก็ 25,000 แล้ว เดือนหนึ่ง5 ถึง 7 หมื่นนะครับ ถ้าคุณขยันทำอันนี้คือไม่ได้ limit นะครับ นี่คือผมพูด แบบว่าให้เห็นภาพนะครับ จิวจิวพาซาเป็นระบบร้านค้าออนไลน์แบบ Affiliate นะครับ ที่เปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้ามาเป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะครับ มีระบบเครื่องมือสอนการตลาด มีระบบร้านค้าให้คุณได้นำไปสร้างรายได้ได้ทันทีนะครับ มาดูช่องทางการสร้างรายได้แบ่งเป็น 2 ช่องทางนะครับ นั่นก็คือมีสมาชิกเป็น 3 ระดับ นั่นก็คือระดับที่ 1 ระดับที่ 1 นะครับ ช่องทางที่ 1 ระดับที่ 1 ก็คือสมาชิกที่เข้ามาใหม่ เปิดแฟรนไชส์เสร็จ เริ่มต้นขยายแฟรนไชส์ที่ 1 ถึง 20 คุณจะได้แฟรนไชส์ละ 250 บาทนะครับ แล้วก็ระดับที่ 2 หลังจากนั้นเลเวลของคุณจะถูกอัพเป็นระดับที่ 2 นั่นก็คือตั้งแต่ชิ้นที่ 21 ขึ้นไปนะครับ คุณจะได้ 280 บาทนะครับ ชิ้นที่ 21 ถึงชิ้นที่ 50 นะครับ คุณจะได้ชิ้นละแฟรนไชส์ละ 280 นะครับ ระดับที่ 3 นะครับ หลังจากชิ้นที่ 51 ขึ้นไปนะครับ นั่นคือคุณจะได้อัพระดับเป็นเลเวล 3 นะครับ คุณจะมีรายได้ตั้งแต่ 330 บาทต่อแฟรนไชส์นะครับ มาดูช่องทางที่ 2 กันนะครับ ช่องทางที่ 2 เป็นการสร้างรายได้แบบ โปรโมทแฟรนไชส์แล้วคนไม่สมัครแฟรนไชส์นะครับ แล้วก็สั่งการซื้อสินค้าจากร้านค้าของคุณนะครับ นั่นก็คือคุณไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้านะครับ อันนี้ คุณจะได้ตั้งแต่ชิ้นที่ 1 ถึงชิ้นที่ 20 นะครับ ก็คือเหมือนข้างบนนะครับ คุณจะได้ 150 บาท แต่คุณจะไม่ได้แฟรนไชส์นะครับ ค่าแฟรนไชส์นี้คุณจะได้ 100% เต็มนะครับ ก็คือค่าแฟรนไชส์100 บาท คุณจะได้ 100% เต็ม ระดับที่ 2 นั่นก็คือชิ้นที่ 21 ถึงชิ้นที่ 50 คุณอยู่ระดับที่ 2 คุณจะได้ 180 บาทต่อชิ้นนะครับ จากการขายสินค้านะครับ นั่นก็คือคุณถ้าผู้สนใจไม่ลูกค้าไม่ต้องการที่จะรับแฟรนไชส์นะครับ คุณจะได้ 180 บาทต่อชิ้นนะครับ และระดับที่ 3 นั่นก็คือคุณต้องทำคุณสมบัติขายสะสมให้ครบ 51 ชิ้นขึ้นไปนะครับ การสะสมนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องขายครั้งเดียว คือคุณสะสมไปเรื่อยๆ 1 ชิ้น 2 ชิ้น คุณก็สะสมไปจนครบนะครับ 51 ชิ้นขึ้นไปก็คือชิ้นที่ 52 51 นะครับ ขึ้นไปก็คือคุณจะได้รับ 230 บาทต่อชิ้นนะครับ จากสินค้าของเราเป็นสินค้ากระเป๋าเด็กน่ารักนะครับ ที่ขายง่ายราคาไม่แพงนะครับ และนี่ก็คือการสร้างรายได้ในช่องทางที่2นะครับก็คือ ช่องทางที่2ครับก็คือการสร้างรายได้แบบสต็อกสินค้าสำหรับคนที่ต้องการสต็อกสินค้า เพื่อจะมีรายได้เยอะขึ้นนะครับนั่นก็คือเราเริ่มต้นเพียง10ชิ้นนะครับระดับแรกก็คือ10ชิ้นต่อบิลนะครับ ราคาขายที่10ชิ้นต่อบิลนะครับคุณจ่ายเพียง 3,110 บาท 3,100 บาทนะครับ คุณจะได้กำไร180 บาทต่อชิ้นนะครับ กำไรสุทธิคุณลงทุน 3,100 คุณจะได้กำไร 1,800 นะครับยอดรวมคือ 4,900 นะครับ คราวนี้ ระดับที่2ก็คือคุณ เปิดบิล25ชิ้นนะครับ คุณจ่าย 6,750 นะครับ คุณจะได้กำไรต่อชิ้นอยู่ที่220กำไรสุทธิของคุณก็คือ 5,500 นะครับคุณลงทุน 6,750 คุณได้กำไร 5,500 ยอดรวมคุณขายได้ 12,250 นะครับอันนี้คือ การสต็อกละ25 ชิ้นนะครับ ระดับ3คือการสต็อก40 ชิ้นนั่นคือคุณลงทุนอยู่ที่ 9,600 บาท คุณกำไรของคุณต่อชิ้นอยู่ที่250นะครับ กำไรสุทธินี่ก็คือคุณลงทุน 9,600 กำไรจะได้ 10,000 บาทเลยนะครับกำไรมากกว่าทุนนะครับ ยอดรวมคือคุณขายได้ทั้งหมด 19,600 บาทนี่ครับกำไรคุณคือ 10,000 เลยนะครับ ถ้าสต็อก50 ชิ้นนะครับอันนี้อะไรจะเกิดขึ้น คุณจ่ายเพียง 11,000 บาท กำไรของคุณจะได้อยู่ที่270 บาทต่อชิ้นนะครับ คุณสามารถทำกำไรได้ 13,500 บาทนะครับ กำไรสุทธิที่คุณจะทำได้ใน1ล็อตนี้นะครับ อันนี้คือยอดรวมของคุณคือ 24,500 บาทอันนี้คือยอดรวมที่คุณจะขายได้กำไรคุณคือ 13,500 บาทเห็นไหมครับการสร้างรายได้กับเรานั้นง่ายมากนะครับ นี่นะครับ การเริ่มต้นคือการ เป็นแฟรนไชส์กับเรานะครับโดยการเลือกแพ็กเกจแฟรนไชส์ มีให้เลือก3แพ็กเกจนะครับสินค้าตัวนี้จะเข้ามาเรื่อยๆอันนี้ก็คือเซต A เซต B พวกนี้จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับกระเป๋าเด็กน่ารักเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเซต A เซต B เซต C ตัวนี้จะเป็นสินค้าแบบเบ็ดเตล็ด อันนี้จะไม่ ราคาจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับสินค้าจะเข้ามาใหม่เรื่อยๆ ตัวนี้สินค้านี้ ชุดละ490 บาทนะครับ ค่าจัดส่ง EMS 60 บาทค่าสมาชิกแฟรนไชส์100 บาท รวมเป็น650เห็นไหมครับ650คุณได้แล้ว250นะครับ เซต B ตัวนี้ก็เป็นสินค้าราคา590นะครับ ค่าส่ง EMS คือ60ค่าสมาชิกแฟรนไชส์เหมือนกันครับ100รวมเป็น750อันนี้คือความแตกต่างคือสินค้าครับลูกค้าจะได้สินค้าที่แตกต่างจากชุดเซต A ส่วนเซต C ตัวนี้ก็เป็นสินค้าในส่วนของพวกกล้องวงจรปิดไร้สายพวกนี้ ครีมเครื่องสำอางพวกนี้นะครับอันนี้คือสินค้าจะขึ้น ตามสินค้าที่เลือกนะครับสินค้าทั่วไปนี้ราคาจะขึ้นอยู่กับสินค้าที่คุณเลือก แล้วก็ค่าจัดส่งก็คือ60 บาทนะครับค่าสมาชิกแฟรนไชส์ก็คือ100คุณ สามารถเลือกแพ็กเกจไหนก็ได้ครับ มีค่าเท่ากันครับแต่ว่าสินค้าต่างกันเท่านั้นเองคุณจะได้สินค้าที่แตกต่างกัน อันนี้เป็นการแผนการจ่ายรายได้แฟรนไชส์ในเซต C นะครับกล้องวงจรปิดถ้าคุณขายได้1ชิ้น พร้อมแฟรนไชส์คุณจะได้300 บาทนะครับ ครีมน้ำผึ้งบาทนะครับถ้าคุณขาย1ชิ้น พร้อมแฟรนไชส์นะครับคุณจะได้120 บาทนะครับอันนี้คือแบบไม่สต็อกสินค้านะครับ รายได้ขายจากการขายปลีกสินค้าเซต C ครับถ้าไม่มีการสมัครแฟรนไชส์คุณจะได้ ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อกล้องอย่างเดียวคุณจะได้200 บาทต่อชิ้นนะครับ ครีมน้ำผึ้งป่าถ้าลูกค้า ไม่สมัครแฟรนไชส์คุณจะได้20 บาทต่อชิ้นนะครับ เอาละครับไปดูเว็บเลยนะครับไปดูร้านค้าเลยว่าจะต้องทำยังไง อันนี้ผมจะยกตัวอย่างของ ร้านค้าของสมาชิกทีมงานนะครับ เข้ามาเสร็จเข้ามาหน้านี้นะครับคุณจะเห็นวิดีโอตรงนี้คุณได้ดูวิดีโอตรงนี้ก็คือผมได้อธิบายที่ผ่านมานะครับก็คือเลือกเซตสินค้าจะอยู่ตรงด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับให้คุณเลือกเซตสินค้าว่าคุณอยากได้สินค้าแบบไหนเซต A ไปดูสินค้านะครับ เซต A เห็นไหมครับ มีกระเป๋าน่ารักแบบนี้นะครับราคาถูกมาก490 บาทเองนะครับ เพียง490 บาท พร้อมเฟรนแล้วก็เลือกแฟรนไชส์คุณจะได้เป็นตัวแทนคุณจะได้มีร้านค้าแบบนี้เป็นของตัวเองเลยนะครับโดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องจัดส่งเองด้วย อันนี้คือเซต A มาดูเซต B อันนี้สินค้า จะแตกต่างกันนะครับ รูปแบบราคาต่างกัน เซต C ดูเซต C ครับ เซต C อันนี้จะมีกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็มีครีมน้ำผึ้งป่านะครับตัวนี้ ครีมน้ำผึ้งป่าตัวนี้สำหรับสมาชิกที่ต้องการสร้างรายได้เยอะแล้วก็ต้องการสต็อกเองจะอยู่ในระบบสมาชิกนะครับเลท สามารถเข้าดูได้ในระบบสมาชิกหลังจากที่คุณได้เป็นแฟรนไชส์แล้ว เอาละครับเริ่มต้นการยกตัวอย่างการสมัครเลยนะครับเริ่มต้นเลยนะครับ ขั้นตอนแรกคือคุณสั่งซื้อแฟรนไชส์ตัวนี้ครับกดนะครับปุ๊บ สินค้าจะเข้ามาที่ กล่องสินค้าตัวนี้ครับคุณจะได้รับหมวกแบบนี้นะครับก็คือลายตัวนี้ก็คือ เราจะค้าให้นะครับไม่ตามรูปนะครับตัวนี้มันจะมีไม่เหมือนกันคุณจะได้หมวก1ใบก็คือ100บาทพร้อมร้านค้าแฟรนไชส์พร้อมระบบสอนงานเพียง100บาทนะครับคุณได้หมวกในราคา300บาทนะครับ299นะครับราคาแต่คุณได้แบบสุดคุ้มเลยนะครับซุปเปอร์คุ้มนะครับจากนั้นคุณก็เลือกสินค้า1ชิ้นนะครับ1ชิ้นตัวนี้จะมีสีให้เลือกนะครับ อันไหนมีสีคุณอยากได้สีไหนคุณก็เลือกดูนะครับเข้าไปดูก่อนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับอันนี้มี2สีนะครับอันนี้เลือกสี อย่างตัวนี้ก็มี2สี คุณเข้ามาดูสินค้าก่อนครับว่ามีสีอะไรบ้าง อันนี้ครับคุณเข้ามาเลือกดูสีก่อนนะครับก็คือมี สีฟ้ากับสีชมพูนะครับ อันนี้ผมจะเลือกสีฟ้านะครับโอเคทำการทดลองให้ดูนะครับตอนนี้ตะกร้าสินค้ามี2ชิ้นแล้วนะครับโอเค ก็คือเราให้ทำเลือกแฟรนไชส์กับสินค้า1ชิ้นนะครับคือรวมเป็น2ชิ้นเสร็จเรียบร้อยกดที่ตะกร้าครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วคุณจะเห็นไหมครับสมาชิกแฟรนไชส์1ชิ้นจำนวน1ราคาชิ้นคือ100บาท แล้วก็มีกระเป๋าเด็กน่ารัก สีฟ้านะครับเลือกดูสีตรงนี้ให้ดีนะครับถ้าไม่ถูกต้องให้แก้ไขนะครับ รวมเป็น650บาทอันนี้ก็คือเซต A นะครับ650บาทส่วนเซต C เซต B ก็คือ750บาทมันขึ้นอยู่กับสินค้านะครับ ส่วนเซต C นั้นสินค้าตามที่เลือกเลยนะครับโอเคพอเลือกสินค้าเสร็จ ให้กดที่เช็คเอาท์ตรงนี้นะครับให้เช็คเอาท์หรือคุณจะเลือกสินค้าต่อก็ได้ถ้าคุณอยากเลือกซื้อที่ หลายใบหน่อยครับเช็คเอาท์ตัวนี้ปุ๊บ ส่วนคนที่จะเปิดบิลทีเดียว10บิลอย่างนี้ก็คือให้เลือกแบบ เลือกสินค้าให้ครบ10ชิ้นนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับแจ้งที่อยู่การจัดส่งสินค้าโอเคผมใส่ที่อยู่ใส่ชื่อครับใส่ชื่อนามสกุล ที่อยู่ อันนี้ใส่ให้ครบนะครับนี่ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับผมจะไม่ใส่ยาว เบอร์โทรติดต่อ อันนี้เลือกในช่องนี้ใส่ที่อยู่ช่องที่2ใส่ประเทศนะครับประเทศไทย ก็ใส่ไทยไว้นะครับ จังหวัดที่คุณอยู่นะครับรหัสไปรษณีย์ใส่เข้าไปครับเบอร์โทรศัพท์ตัวนี้สำคัญครับ อีเมลตัวนี้ก็สำคัญครับใส่เข้าไปเพิ่มเติม อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับแก้ไขหรือว่าจะยืนยันอันนี้โอเคยืนยันครับ พอเข้ามาสู่หน้านี้ยืนยันเสร็จจะมีระบบให้ชำระเงินเข้ามานะครับ คุณสามารถเลือกโอนผ่านธนาคารที่ปรากฏที่หน้าจอนี้ คือธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงเทพหรือคุณจะชำระผ่านระบบ True Money Wallet ก็ได้เรารับนะครับ ตรงนี้ การแจ้งโอนเงินก็คือมีการแจ้งผ่าน Facebook นะครับกดที่นี่นะครับหรือจะแจ้งผ่านโดยการกรอกข้อมูลตรงนี้ก็ได้นะครับ แจ้งโอนเงิน ใส่ชื่อนามสกุลนะครับอีเมลครับ เบอร์โทรครับ ใส่เข้าไปครับเลือกธนาคารอันนี้คือผมสมมติผมโอนผ่านธนาคารกสิกรไทยนะครับให้เลือกกสิกรไทยนะครับตรงนี้สาขาที่โอนอันนี้ไม่ใส่ก็ได้นะครับจำนวนเงินตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ650 บาท650 บาทลักษณะการโอนอันนี้ก็คือโอนผ่านระบบออนไลน์ iMobile Banking นะครับวันที่โอนคือวันที่22ครับเดือน12 2016ช่วงเวลาที่โอน 11.14 โอเค แล้วก็จากนั้นก็เลือกหลักฐานนะครับเลือก ใบสลิปนะครับที่คุณได้ถ่ายไว้ ใครแจ้งโอนเงินเท็จเราจะแบน ID ทันทีนะครับ โอเคเลือกหลักฐานโอนเงิน อันนี้ให้กรอกข้อความตรงนี้ที่เห็นตัวนี้เล็กๆตัวนี้นะครับให้กรอกเพื่อป้องกัน พวกสแปมนะครับ A A G 2 T ตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดแจ้งโอนเงิน แจ้งการโอนเงินไปยัง อันนี้ได้แจ้งไปที่ ทั้งร้านค้าแล้วก็ผู้แนะนำนะครับนั่นคือผมใช้เว็บของสมาชิกนะครับก็คือเว็บของ เจ้าของแฟรนไชส์ระบบจะแจ้งไปที่เจ้าของแฟรนไชส์แล้วก็เจ้าของระบบนะครับ แล้วก็เจ้าของ แล้วก็คนสั่งซื้อด้วยนะครับ จะแจ้งไว้ที่3ระบบเข้าไปดูนะครับว่าเข้ามาหรือยัง อันนี้ก็คือผมเป็นเจ้าของระบบนะครับ ผมเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ ที่ผมสั่งซื้อตรงนี้ ในกล่องจดหมายไม่มีนะครับที่สำคัญคือคุณต้องไปดูในกล่องจดหมายขยะนะครับเว็บนี้ที่ผมเช่ามานี้มันมีระบบ มันมีปัญหาในเรื่องของการส่งอีเมลนะครับ จะอยู่ที่ กล่องจดหมายขยะเห็นไหมครับ แจ้งออเดอร์การสั่งซื้ออันนี้คุณจะรู้เลยนะครับว่าใครสั่งซื้อเข้ามาหน้านี้คุณจะเห็นเป็นจดหมายขยะคุณให้ติ๊กข้างบนนี้นะครับไม่ใช่จดหมายขยะนะครับข้างบนนี้ก็ในส่วนนี้แจ้งการโอนเงินจากคุณอันนี้ครับเห็นไหมครับตอนนี้แจ้งการโอนเงิน ให้ติ๊กคำว่าไม่ใช่จดหมายขยะแล้วก็ไปดูในกล่องจดหมายได้เลยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ออเดอร์การสั่งซื้อ เว็บลูกทีมชื่อเห็นไหมครับอันนี้เป็นชื่อของคุณเลยนะครับถ้าเป็นสั่งผ่านเว็บของคุณ แจ้งการโอนเงินเห็นไหมครับโอนเงินเข้ามาแล้ว ตรงนี้ นี่ครับเพียงแค่นี้คุณก็สามารถเริ่มสร้างรายได้กับเราได้เลยนะครับ เดี๋ยววิดีโอตอนต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำขั้นตอนการขอร้านแฟรนไชส์แล้วขั้นตอนการทำงานนะครับ วิดีโอนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ